ตอนนี้เริ่ม ทำการเคลือบ ชั้นที่2นะครับเคลือบไฟเบอร์ชั้นที่2ชั้นแรกเราลงไฟเบอร์ เป็นใยล่องหนนะครับเป็นเบอร์ละเอียดเพื่อที่จะเก็บมุมนะครับเก็บมุม นะครับ เสร็จแล้วพอชั้นที่2เนี่ยเราก็ทำการเคลือบเพื่อเสริมความแข็งแรงอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้ใช้เป็น ใยสารนะครับใยสารเบอร์400นะครับ อันนี้มันก็จะมีความแข็งแรงขึ้นมาอีกนะครับ
แม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ก็ขยับตัวฐานเรือออกมาแล้วมาตั้งกันนะครับ กว้าง3 เมตร ยาวทั้งหมด6 เมตรนะครับ อันนี้เป็นส่วนของตัวหน้าเรือนะครับ
ในส่วนของ กาบท้องที่ตอนแรกเราคว่ำเอาไว้ใช่ไหมครับคว่ำไว้เสร็จแล้วพอเราพลิกเนี่ย ไอตัวขาตัวเนี้ยมันก็จะมาอยู่แบบ เข้าหากัน2ด้านแบบนี้นะครับ เข้าหากัน2ด้านแบบนี้เสร็จแล้วเวลาตอนที่เรามาตั้งเสร็จปุ๊บ เช็คระดับน้ำเรียบร้อยนะครับเช็คระดับน้ำเรียบร้อยเนี่ยเราก็แค่เอาไม้นะครับส่วนความกว้างที่เหลือของตัวเรือ นะครับอย่างเช่นตัวเรือเนี่ยมันกว้างทั้งหมด3 เมตรนะครับ ตัวท้องเนี่ย50 เซนนะครับ แต่ละข้าง50 เซนมันก็จะเหลือส่วนกลางเนี่ยประมาณ2 เมตรนะครับ พอเราตั้งขนาดท้องเนี่ยได้นะครับ เช็คระดับที่ตัววางที่แท่นนะครับ เช็คระดับแท่นให้ดีนะครับ ระยะห่างระยะการวางเช็คการเอียงซ้ายขวาระดับแนวราบระดับน้ำนะครับพอเราตั้งระดับเรียบร้อยนะครับแล้วเราเอาเรือมาวางเนี่ยได้ศูนย์นะครับได้ศูนย์เรียบร้อยพอเราตั้งเสร็จปุ๊บเราก็แค่เอาไม้เนี่ย ที่เราตัดไว้2 เมตรเนี่ยมาเชื่อม แต่ละอันนะอันละอันละอันนะ เชื่อมรอยตะเข็บนะครับ เชื่อมรอยตะเข็บ ก็คือทุกจุดที่มันเป็นรอยต่อรอยประสานพวกนี้นะครับก็จะใช้ตัวไฟเบอร์เนี่ย เชื่อมรอยต่อนะครับ นะครับ ทุกจุดเลย แล้วก็อย่างในส่วนที่เป็น พวกวัสดุที่ ต้องสัมผัส กับน้ำนะครับอันนี้ก็ทาตัวอีพ็อกซี่ที่เป็นสีอีพ็อกซี่นะครับชั้นหนึ่งเพื่อเคลือบผิวไม้นะครับแล้วก็ใช้เรซินเนี่ยเคลือบอีกชั้นหนึ่งเพราะว่า บางส่วนที่มันต้องสัมผัสกับน้ำนะครับอันนี้เป็นรางสมอนะครับรางเชือกสมอ นะครับ ก็ตอนนี้กำลังประกอบตัวพื้นนะครับพื้นนี่ก็ ใต้ท้องนี่ก็เราก็ประกอบอัดขึ้นมาแล้วนะครับนี่ก็เก็บยาแนวแล้วก็ ไอ้พวกที่เป็นรอยต่อครับพวกนี้ก็ใช้ตัวไฟเบอร์กับเรซินเนี่ยเคลือบผิวรอยต่อนะครับแล้วก็กำลังวางพวกที่นั่งพวกนี้นะครับ โครงด้านในก็จะเป็นโครงไม้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะใช้ตัวพลาสวูดเนี่ยคลุมทั้งหมดแล้วก็ไอ้พวกที่เป็นรอยต่อนะครับรอยต่อทั้งหมดเนี่ยก็จะใช้ตัวไฟเบอร์ เคลือบนะครับแล้วเดี๋ยวนี้ก็กำลังตั้งป้อมพวงมาลัยนะครับ กำลังตั้งป้อมพวงมาลัย ก็คือมันจะอยู่ ระดับนี้คนก็จะนั่ง ในลักษณะแบบนี้นะครับ พวงมาลัยจะอยู่ช่วงประมาณนี้นะครับ พวงมาลัยก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้ นะครับ ก็อยู่ระดับประมาณเหมือนรถยนต์นะครับ คันโยกอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ก็ ลักษณะก็คือจะเป็นแป้นสำหรับพวงมาลัยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น แป้นสำหรับพวกเกจนะครับเกจวัด นะครับตรงนี้จะเป็นเกจวัดมี sounder มีเข็มทิศมีอะไรนะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็จะ ทำไว้สำหรับ กรณีที่ฝนมันตกขึ้นมามันก็จะได้ไม่ลงพวก จออุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวตัวพื้นนี่เราก็จะปูให้เต็มทั้งหมดเลยนะครับคือชั้นล่างเนี่ยเรากำลังเก็บซีลงานอยู่ นะครับเก็บซีลเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็จะปิดข้างบนคือเวลาที่ฝนตกหรือว่าน้ำเข้ามาเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ผิวด้านบนนะครับผิวระดับนี้นะครับแล้วก็มันก็จะเทลงไปข้างหลัง ก็คือเราจะซีลไว้ไม่ให้น้ำเนี่ยซึมลงไปในช่องใต้ท้องครับ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยเราก็เคลือบเป็นไฟเบอร์นะส่วนด้านบนนี่ก็จะเคลือบผิวไม่ให้น้ำเนี่ยเข้าไปอยู่ในช่องกลางครับ ส่วนในกล่องพวกนี้นะครับ ในกล่องพวกนี้ก็แต่ละช่องมันก็จะมี ช่องเก็บของนะครับตู้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ทำเป็นฝากล่องสำหรับ service นะครับเดี๋ยวเรามีได้ฝาสำเร็จมาก็เจาะแล้วก็เอาฝาใส่มันก็จะสามารถเข้าทำงานในนี้ได้ นะส่วนด้านหน้าก็จะเป็นพื้นนะครับเป็นพื้น แยกระดับกันนะครับแล้วก็ส่วนด้านหน้านี้ก็จะมีรูระบายน้ำออก ด้านข้างก็จะปิดฝาครับ ส่วนตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับเป็นคือเวลาถ้าเกิด น้ำมันกระฉอกเข้ามาจริงๆนะครับ ในกรณีที่คลื่นมันปะทะแล้วมากระแทกนะครับมันก็จะถูกพักไว้ที่ตรงนี้ แล้วก็ถูกระบายเทออกด้านหน้านะครับส่วนถ้ามันล้นลงมาจริงก็จะมีลำราง ตรงแป้งหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะนั่นแล้วก็ ไล่ระดับมาก็รางสมอนะครับ ตัวนี้รางสมอก็ เคลือบอีพ็อกซี่ไว้นะครับ แล้วก็เคลือบก้านสมอนะครับแล้วก็เชือกก็จะทิ้งลงที่นี่ตรงนี้ก็จะมีกล่อง สำเร็จตรงนี้นะครับเพราะว่าพอน้ำที่มันมากับเชือกเนี่ยมันก็จะได้พักไว้ที่กล่องนี้มันจะได้ไม่แพร่ไป ที่อื่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตามมาดูนี่ ตอนนี้ก็เริ่มเหมือนบ้านแล้วครับ <laughs> ลูกๆก็เริ่มมาทำบ้านบนเรือแล้ว อันนี้ช่อง อุปกรณ์ ช่องอุปกรณ์ ตรงนี้ทำไว้ เป็นห้องเก็บ ของนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะใช้เป็น ห้องสำหรับพักน้ำหรือว่ายังไงดีนะครับตรงนี้สามารถเก็บน้ำจืดได้นะครับ ก็เดี๋ยวทำเป็นระบบ ช่องเก็บของนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอฝา <coughs> สำหรับกล่อง service นะครับ มาดูส่วนด้านล่าง ตรงนี้ใต้บันไดนะครับ ใต้บันไดเดี๋ยวเราจะทำเป็นบันไดลดระดับมาสองขั้นนะครับก็คือพอลงจากตรงนี้มาปุ๊บมันก็จะมีบันไดรับตรงนี้นะครับหนึ่งขั้น แล้วก็หลั่นลงมาอีกหนึ่งขั้นนะครับ แล้วก็ใต้บันไดนี้นะครับ ใต้บันไดนี้เดี๋ยวจะ ทำเป็นท่อสำหรับ เจาะน้ำที่ไปห้องขังเหยื่อไปล้าง อุปกรณ์เป็นน้ำเค็มนะครับ ก็จะเจาะที่ใต้ท้องเรือใต้ระดับครีบน้ำตัวนี้นะครับ แล้วก็ท่อก็จะเดินมาแล้วก็มาออกที่ <coughs> กล่อง ชุดนี้นะครับ อันนี้เปิดช่องไว้สำหรับแค่เจาะรูนะ เพราะว่า เราต้องรีบทำงานต่อ แล้วก็เดี๋ยวพอเจาะเสร็จปุ๊บท่อน้ำมันก็จะถูกเดินขึ้นนะครับ ท่อน้ำก็จะถูกเดินขึ้นมาที่ บนตัวเรือ อันนี้ก็ทำเป็น ฝากันน้ำไว้นะครับ แล้วก็ยกระดับไว้ประมาณ2 เซน เพราะว่าถ้าเกิดน้ำมันซึมหรือว่าฝนมันรั่วลงมาจริงเนี่ย มันก็ยังมี ระดับให้น้ำมัน พักตัวนะครับ แล้วก็กล่องตัวนี้เดี๋ยวจะเอาไป ใส่สำหรับ ปั๊ม ไอ้ตรงที่ชุด ปั๊มน้ำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่เจาะไอ้ตัว พื้นเรือเราจะเจาะที่ชุดนี้นะครับ แล้วก็ ยึดตัวนี้ไปกับตัวเรืออีกที มันจะได้ไม่เป็นรูที่ตัวเรือนะครับ ส่วนน้ำทั้งหมดที่มาเนี่ยมันก็จะมาลงที่นี้ แล้วก็มาลงข้างสุดท้ายแล้วก็จะ